ในที่สุดก็หลุดมาจากหีบได้สักที คุมการัน คราวก่อนฉันโดนหลอกไปอัดซันน่วมเลยคราวนี้จะเป็นตาฉันที่ต้องเอาคืนมั่งแล้วล่ะนะคอยดูให้ดีเถอะ แต่ก่อนจะทำอะไรเราต้องหาเหรียญตรานั่นให้เจอเพื่อที่ฉันจะได้มีพลังเพิ่มขึ้นนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยมันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเอาเจ้าเฮ้ยพริกไทยดำเหรอ ชิว
เต้นด้วยเต้นด้วย
เฮ้ย จริงๆออกไปได้แล้วนี่ไม่ไหวจริงๆ
อืม หรืออีกแล้วหรืออีกแล้ว ไอ้หมู เยอะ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  เยอะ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  เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเอ้ย อืม ไหน เฮ้ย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  โอ้โหใครจะ กลับต่อแล้วครับ ไอ้โอ้โห ระวัง โตมานี่ โต โตครับ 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 เตะบอลเร็วเตะบอลไหนบอล ไหนบอลเร็วโตบอลบอลบอลเตะบอลเร็ว
เต้นไปเลยไอ้หนู แต่พอฉันได้เหรียญมาแล้วแกก็จะต้องเต้นตามคำสั่งของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยอดจริงๆยอดจริงๆครับพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาสิ กินเข้าไปด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวไปดูตอนที่ยานี่ออกฤทธิ์นะครับว่าเป็นยังไงมันเป็นทางเดียวที่จะช่วยเราจากเพลงของมิชารีได้
ไหนโตไปไหนละ มานี่ มาแล้ว เอ้ยนี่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 เตะบอลก่อนเตะบอลก่อน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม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  อืมเอ้ย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย อืม ไหน อืมอืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ดีมากจะได้จำได้ไม่ลืมไงจัดการเลย
เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วเลยครับเร็วเร็ว เอ้ยนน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 น เร็ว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  ไหนบอลบอลบอล เอาบอลมา เตะ เตะเลย เอ้ย เอ้ย อืม อืม เร็วเร็วนี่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  เฮ้ย เร็วเร็วเตะมาเตะ เตะมา อยู่ไหน อุ้ย ไหนบอลไหนบอลบอล เตะมาตัวนี้นี่ อืมอืมอุ้ยเฮ้ย อืม เร็วเร็ว ฮะ อุ้ย บอลไปไหนบอลไปไหน เร็วเร็วเร็วเตะ ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ย นี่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  ไอหมู อุ้ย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  อ้าย อืม อืม อุ้ย อุ้ย อืม อุ้ย อุ้ย ใส่ไว้ใส่ไว้นี่มานี่ มาใส่ไว้ ใส่นี่ อุ้ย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  โอ้ อืม ไปไหนไปไหนน้องเข้าไปออกมานี่ ออกไป มานี่ไปนู่นเร็วนู่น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  ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว มาพ่อเก็บให้พ่อเก็บให้ ไปเตะบอลก่อนไป เก็บเก็บเก็บเตะบอลเตะบอลเตะบอลก่อนนี่นี่นี่
รู้ไหมทุกครั้งที่รูดบัตรเมืองนอกคุณโดนชาร์จถึง 2.5% บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย
เอ้ย
ค่าธรรมเนียมความเสี่ยงจากการแปลงสกุลเงินต่างประเทศคิดแค่ 1% เที่ยวสนุกขึ้น 100% บัตรเครดิตธนาคาร CIMB ไทย
โต
บัตรเดียว
มานี่
เพื่อการท่องเที่ยวสมัครเลยวันนี้ถึง 31 มกราคม 2560